สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบิ๊กซีมีตัง ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวบ้างบางส่วนนะครับ อันนี้ก็แค่บางส่วนนะครับ ยังไม่เต็มหมดนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่ดวงนี้เลยนะครับพี่บิ๊กก็ซื้อมานะครับ นี่นะครับ เป็นว่าวลายนกนะครับ ลายนก นี่นะครับ นี่ อันนี้ไว้เล่นลมเบานะครับ ไว้เล่นลมเบา อันนี้เชือกก็ใช้เชือกเอ็นนะครับ ใช้เชือกเอ็นนะครับ
ดวงต่อไปครับผม
ดวงนี้ ดวงนี้ก็จะเป็นว่าวสองห้องนะครับ ที่พี่ก็ทำนะครับ
อันนี้ทำเองหรือว่าซื้อมาครับ
นี่นะครับ ทำเองนะครับ ปีกก็จะใหญ่ๆนะครับ รับลมนะครับ ปีกแข็งเลยนะครับ ดวงนี้ ก็ทำเองนะครับ ก็สองหางนะครับ ธนูก็ยังไม่ได้มัดใส่เลยนะครับ แต่เรามีคันแล้วนะครับ เรายังไม่ได้มัดนะครับกำลังทำแอบอยู่นะครับทำแอบ นี่ครับ
ต่อ ต่อไปครับผม
แล้ว แล้วก็ติดเป็นสีฟ้าสีสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับ
อี พี อี พี หน้าไปวิ่งให้ดูนะครับ
นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปวิ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับดวงนี้ก็เป็นจุฬานะครับ จุฬา จุฬาภาคใต้นะครับ ทรงภาคใต้ที่เราทำเองนะครับ นี่นะครับ ทรงภาคใต้นะครับ เราติดด้วย อ่า ไอถุงพลาสติกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็สีดำสีฟ้านะครับ น่าจะสีมิ้นท์นะครับ อันนี้ เขาก็เขาสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูเหมือนกันนะครับ ถ้าลม
ดวงต่อไปครับ
อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่รีวิวว่าวนะครับ นี่นะครับ คันธนูเรา ธนูเรานะครับ ก็มีสามคันสี่คันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสามคันนะครับ อันนี้ก็เครื่องบินนะครับ อันนี้ก็จุฬายักษ์นะครับ อันนี้ก็ว่าวจุฬานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ตรงนี้นะครับ เป็นว่าเครื่องบินนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเมตรหกสิบนะครับ เมตรหกสิบตรงนี้
คนรีวิวสูงเท่าไหร่ครับผม
เมตรห้าสิบหกครับ
ครับผม
นี่นะครับ ก็กระดาษปูนนะครับ กระดาษปูน อันนี้เราก็ไม่ได้ทำเองครับ แต่ดวงนี้ครับ ยักษ์เขียวนะครับ ยักษ์เขียว ดวงนี้ครับ ก็เราก็ติดธนูไว้เลยนะครับ เพราะกลัวธนูเคลื่อนนะครับ ดวงนี้นะครับ ก็เป็นยักษ์เขียวนะครับ ติดด้วยผ้าร่มเลยนะครับ ผ้าร่ม แล้วก็เขาก็ปกตินะครับ นี่ครับ ธนูคุณลั่นบ้านนะครับ คือเขามองเลยนะครับ ถ้าเราวิ่งดวงนี้นะครับ ปีกก็ใช้ได้ครับ ไว้วิ่งวิ่งลมพอดีครับ สีเขียวนะครับเราเลยตั้งชื่อยักษ์เขียวนะครับดวงนี้ก็ไอ้ขาวนะครับ
ต่อไปครับผม
ไอ้ขาวนี่ครับ สนูก็เป็นสนูคันเล็กนะครับคันนั้นนะครับ นี่ครับก็สีขาวนะครับ ติดด้วยกระดาษปูนนะครับ แล้วก็มีสีทองนิดหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นเป็นดวงเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นปีที่แล้วนะครับ แล้วดวงนี้นะครับ ซึ่งเรานำเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่เราถ่ายคลิปให้ดูนะครับนำเข้ามาดวงล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นว่าเครื่องบินนะครับ เครื่องบินนะครับ เครื่องบิน บินยักษ์นะครับ เครื่องบินยักษ์ก็ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับดวงนี้เมตรก็เมตรหกสิบห้านะครับดวงนี้ดึงแรงมากนะครับ คือถ้าไม่ใส่ถุงมือคือมือขาดนะครับดวงนี้ก็ติดด้วยกระดาษปูนเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็พ่นสีด้วยนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาว่าวออกแล้วหมุนให้ดูนะครับ เราก็พ่นสีนะครับ พ่นสีด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับพ่นสีนะครับ สีบอลนะครับ สีบอล ออกเลี่ยมๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ พร้อมไฟนะครับ แต่เราแต่เราถอดไฟที่มันเป็น ไฟสีแดงนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะนั้นนะครับ เราพ่นสีนะครับ กลัวสีมันจะติดนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดวงนี้ก็ กำลังจะทำนะครับ ไม่รีวิวดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟให้อีกทีหนึ่งนะครับดวงนี้นะครับ
ในค่ายเหลืออีกเยอะไหมครับ
เหลืออีก สี่ห้าดวงนะครับ ประมาณนี้นะครับสี่ห้าดวงนี่นะครับ นี่ ก็เราก็ไม่ได้วิ่งว่าเพราะพี่บิ๊กก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยไม่ได้วิ่งให้ดูนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ลมไม่ค่อยมีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดติดตามเยอะๆนะครับ ถ้าครบพันคนเราจะแจกว่าวนะครับ ดวงจุฬาสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย